มาก ตอนนี้เรามาอยู่ที่
ฟูจิสึครับ
แล้วเรามานั่งของเขาเนี่ยนะ
เราแอบนั่งครับ
อ๋อเขาไม่รู้
ไม่รู้
ถ้าเขารู้
เขาไล่
โอ้โหเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
<laughs> ครับผม
งั้นเรารีบไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่าไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจในบูธฟูจิสึบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ
ต้องไปดูกันครับ
ไป
I can't convince you to just believe this is real. So let go, watching you turn your back like you always do. Face away and pretend that I'm not, but I'll be here cause you're all.
ตอนนี้เราก็มาถึงบูธของฟูจิสึ
ใช่ครับคุณผู้ชม
เราได้รับเกียรติด้วยวันนี้ได้รับเกียรติของกับคุณ
ใช่ คุณสุรพงศ์ครับ
เป็นตำแหน่ง
Marketing Manager
ของบริษัทฟูจิสึนะครับ
ใช่ ได้รับเกียรติมาก
วันที่จะมาคอยแนะนำรายละเอียดโปรโมชั่นให้เราได้รู้เรื่องกัน
ๆใช่ครับ
โดยที่เขาบอกว่ารุ่นที่แบบน่าสนใจก็คือตั้งแต่ตรงนี้
ใช่ครับ
ไปจนถึงตรงนู้นเลย
ด้านนี้จะมาจากญี่ปุ่นนะครับทางด้านซ้ายนี้
ใช่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุรพงศ์คร
ครับไม่ทราบัว่ามีตัวไหนที่แบบแนะนำให้พวกเราได้แบบโอเคว่ารุ่นไหนแบบ
บ
ครับ
เด่นที่สุด
สำหรับฟูจิสึนะครับผมในงานงานเนี้ยเราจะมีตัวพิเศษก็คือว่าเป็นตัว แอล เอช ห้าสามศูนย์ Lifebook นะครับ
ครับ
อ่าเป็นตัว Core ไอ ไฟว์ นะครับ Intel Core ไอ ไฟว์ การ์ดจอแยกการ์ดจอแยกนะครับของ เอ ที ไอ
ครับ
ปกติราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย เฉพาะในงานขายราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ครับ
มีจำนวนจำกัดนะครับผมลดไป
ครับ
หกพันบาท
กัดด้วย
ครับ
นะครับเป็นอันนี้เป็นตัวไฮไลท์ตัวที่ตัวแรกเลย
ครับ
ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือในกลุ่มของตัวที่ ทราบว่าฟูจิสึเนี่ยเป็นแบรนด์ของตัวแบรนด์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
เรายังมีรุ่นที่เป็น Made in Japan อยู่หมายถึงผลิตในญี่ปุ่น
อยู่ในญี่ปุ่น
นะครับผม รุ่นพวกนี้ตอนนี้ก็คือจะมีได้แก่ตัว S Series นะครับผม
ครับ
นะฮะที่สำหรับนักธุรกิจ แล้วก็กลุ่มของ T Series ที่เป็นแท็บเล็ตซึ่งเป็นตัว
อืม
ที่มีชื่อของตัวฟูจิสึรุ่นพวกนี้สำหรับนักธุรกิจปกติเรามี Windows ให้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เฉพาะในงานเนี่ยเราแถมตัว Office ให้ด้วยเพราะว่าเรามองว่าสำหรับนักธุรกิจเนี่ยคนที่เอาไปใช้งานเนี่ยต้องมีทั้ง
ครับ
Windows ทั้ง Office อยู่แล้ว อันนี้เราเป็นโปรโมชั่นกับทาง Microsoft ฟูจิสึร่วมกับ
ครับ อื ม
Microsoft ออกมา
ครับ แล้วนอกจากตัวนี้ยังมีตัวไหนอีกไหมครับ
ตัวที่เด่นๆของเรานะครับผมก็จะมีตัวอย่างถ้าย้อนกลับไปตัว
โอ้
ที่เป็นตัวของตัว แอล เอช
ครับ
ห้าสามศูนย์ นะครับผม
ครับ
กันนะครับ แต่ว่าเป็น เอ เอ็ม ดี
ครับ
ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย
ครับ
สำหรับคนที่เมื่อก่อนอาจจะมองฟูจิสึอาจจะราคาสูงไป
อ๋อใช่ครับ
แต่ถ้าต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วเพราะปีนี้เรารุกตลาดมากขึ้น
ครับ อ
นะครับผืม
ม
ถ้าใครที่สนใจจริงๆเนี่ยก็รบกวนลองในงาน Commart ยังมีเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
เชิญเข้ามาชมกันดูนะครับ เพราะอย่างตัว แอล เอช ห้าสามศูนย์ ที่ทำ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย กับตัวที่เป็น Core ไอ ไฟว์ กับ เอ เอ็ม ดี นะครับ
ครับ
นอกจากตัว ราคาพิเศษแล้วจริงๆเนี่ยลดไป ห้าถึงหกพัน บาทต่อรุ่นเนี่ยยังมีสิทธิ์แลกซื้อนะครับ
อืม
Windows เซเว่น นะครับในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วย
เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
อ๋อถือว่าคุ้มค่ามาก
ใช่
ของแท้ด้วยใช้ของ
จริงๆครับ
เพราะว่าเรามีการโปรโมชั่นเราอยากให้ส่งเสริมให้คนใช้ของมีลิขสิทธิ์นะครับผม
ครับ
ได้ยังไงฝากด้วยแล้วกันครับ
แล้วถ้าเกิดว่าซื้อในงานนี้มีของแถมอะไรบ้างครับ
ปกติก็คือของเราเนี่ยก็จะมีตัว กระเป๋าให้ แต่ว่าของแถมเนี่ยแล้วแต่ทาง dealer แต่ละเจ้าก็จะเพิ่มขึ้นไป
ครับ
บางเจ้าเองก็มีทั้งส่วนลดด้วย อย่างถ้าเป็นบางบูธเนี่ยมีแถมทั้งแฟลชไดรฟ์บางบูธมีแถมนาฬิกาด้วย
ครับ อ๋อ
Energy
อ๋อแถมนาฬิกาด้วย
นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเข้ามาครับของมีจำนวนจำกัดจริงๆ ยังไงอยากให้คนที่ได้ดูรีบเข้ามานะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมที่งาน
ครับ
Commart ครับ
ครับ
ของเราอยู่ในตัวโซน Plenary นะครับผมพี
ครับ
สิบเจ็ด แล้วก็ตรงฮอ C นะครับ เอ สาม เอ สอง ครับผม
ครับ เพื่อน
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากจริงๆที่มาแนะนำสินค้าให้เรา
ครับผมขอบคุณมาก
ได้ทราบกันนะครับ
ครับขอบคุณสุรพงษ์มากครับ เอาละถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนสนใจ
ต้องมาที่นี่เท่านั้นคิดถึง
ฟูจิสึ ครับเชิญเลยเหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้น
ถ้าพลาดไปนี่ราคาอย่างนี้นี่หาไม่ได้แล้ว
ครับ เชิญได้เลยนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่บูธไหนกันแล้วครับ
บูโตชิบ้าครับ
หลังจากที่ไปบูธ Acer มาแบบคอมนี่เต็มไปหมด
แน่นอนโปรโมชั่นนี้ก็สุดหรูเหมือนกัน
โตชิบ้าโตชิบ้านี่ไม่ยอมแพ้
ใช่ครับไม่ยอมแน่นอน
เต็มไปหมดเลย
accessory เขาก็เยอะเหมือนกัน
จริงเหรอครับ
จริงครับ
เมื่อกี้ลองผ่านมาแล้ว
แน่นอน
แน่นอนลองไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับไปกันเลยครับ
ไปครับไปครับเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธ
โตชิบ้าครับ
อ่าบูธนี้เลย
บูธคุณวัชระ
น่ามีอะไรจุดเป็นจุดเด่นมั่งบูธนี้
นี่ครับแท็บเล็ตเลยเริ่มต้นกันที่แท็บเล็ตเลยดีกว่าเอ
ตัวนี้เลย
เอส หนึ่งร้อย ครับผม
ครับผมมันมีอะไรดีมั่งครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น Android สองจุดสอง Froyo ครับ
สองจุดสอง แล้วตอนนี้
ใช่ครับ
รุ่นอื่นไม่ได้
แน่นอน
แล้วอะไรครับนี่ตอนนี้
ตอนนี้ก็มีของแถมสำหรับลูกค้า ห้าสิบ ท่านแรกในงานเท่านั้น
ของแถมเป็นอะไรครับ
ทีวีคิดและ screen guard มูลค่า
อือหือ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท
แต่เฉพาะสำหรับห้าสิบท่านแรกเท่านั้น
ใช่
ไม่งั้นนี่แบบอด
อด
มาช้านี่อดต้องรีบมา
มาช้านี่อดใช่
แล้วงี้มีอะไรดีมั้งครับตัวนี้
ตัวนี้ก็
จอใหญ่ด้วยนะนะสิบเอ็ดนิ้วเนี่ย
แน่นอนเลย สิบจุดหนึ่ง
ใช่มาพร้อมกับ storage แปดกิก
ใช่
เพียงพอกับการใช้งานมาก
แล้วที่สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งคือ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ
นั่นต่อทีวีได้เลย
แน่นอน
สุดยอดจริงๆครับบูธนี้
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้นี่ต้องมาที่บูธนี้
ใช่ครับ คุณวัชระ
นี่มีเครื่องให้เห็นเห็นเลยชัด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 ๆดีจริงเนี่ย
ผมไม่รับผิดชอบนะครับ
จิ้มจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
ผมไม่รับผิดชอบนะครับ
ถ้ามันหล่นไป
ครับ
คุณเบิก
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงบูธ
บูสตาร์ครับ
นานกับคอนเซ็ปต์
ของแถมเยอะเวอร์เวอร์
เยอะจริงหรือเปล่า
เรามาดูกันดีกว่า
นะมีอะไรแถมบ้างถ้าซื้อของที่บูธนี้
อ่า แถมกระเป๋าโน้ตบุ๊กแน่นอนแถมเมาส์
อ่ากระเป๋าด้วยเมาส์
เมาส์ pad อีก
เมาส์ pad
สแกนไวรัสของแท้
ของแท้ด้วยทีนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องไวรัสเลยทีนี้ซื้อคอมร้านนี้
อ่าแน่นอน headphone ก็มี cleaner set
ครบชุด
ใช่
สุดยอดมากๆแล้วมีรุ่นไหนที่เป็นเด่นแบบว่าสนใจคนน่าจะต้องไปซื้อไหมครับ
อ่า เรามาดูรุ่นคุ้มค่าดีกว่า
คุ้มค่านะครับตอนนี้
อ่า เป็นนี่เลย สี่ หก สี่ ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งยู
ตัวนี้เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับกับราคา
หมื่นสี่เก้าร้อย
หมื่นสี่พันเก้าร้อยเท่านั้น
ใช่ รวมแวตแล้วด้วย
นานแบบรวมแบบเรียบร้อยไม่ต้องเผื่อ
ใช่
อีกแล้วครับท่าน
ครับ
มีดียังไงบ้างครับรุ่นนี้
อ่า ถ้าพูดถึงการใช้งานโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราไม่เน้นทางด้านแบบว่าเล่นทรงเล่นเกมอะไร
อืม
ถ้าเป็นนักศึกษาใช้พิมพ์งพิมพ์งานส่งอาจารย์นี้ รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าราคาไม่แพงแน่นอนครับผม
ตัวนี้คุ้มเลยทีมงาน เหมาะมาก
เหมาะมาก
ตอนนี้เราก็มาถึงบูธของ
เอส พี ครับ
ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับเนี่ย
อ่า มีโปรโมชั่น มีโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่หลาย ๆ อย่าง แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้า เอส พี Accessory
ของเต็มเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
wireless mouse
ใช่
stereo headset สามร้อยห้าสิบเอง
ใช่ครับผม
ผ่อนอีออนได้ด้วย
นี่พอดี
ผ่อนเดือนละห้าสิบบาท
ไม่ใช่ครับ
ครึ่งเดือน
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะครับไม่เกี่ยวนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเลเซอร์เมาส์
เมาส์เลเซอร์
อะแดปเตอร์
ใช่
เต็มไปหมดสำหรับผู้ที่คนที่ใช้ เอช พี นี่สะดวกสบายมาก
ใช่ครับกระเป๋าโน้ตบุ๊กก็มี
กระเป๋าก็มี
นี่มีพัดลมด้วย มีพัดลมด้วย
จริงสุดยอดมากครับอันนี้
ใช
เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆต่อ
่ ไปเราไปดูโปรโมชั่นของทาง
ครับ
เอส พี กันดีกว่า
ยังมีบูธอีกมากมาย
ใช่ครับ
ไปดูกันครับ
เจอกันครับ